สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า คุรุครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ข้อความจากคุรุครูบาอาจารย์ในวันนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในวันนี้คุรุครูบาอาจารย์อยากบอกอะไร คุรุครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรถึงเพื่อนๆในวันนี้ The World ขึ้นมาเลย เป็นความจบ เป็นการจบสิ้นสมบูรณ์มีความสุข อุปสรรคทั้งหลายทลายมาลายหายไปสิ้น อืม ในตอนนี้ถ้าเพื่อนๆ เจอเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ไม่แน่ใจกับอะไรอยู่ ครูแนะนำ ไพ่แนะนำ ลองเดินออกจาก ลองหันหลังเดินออกจากปัญหาจากตรงนี้สิ เดินออกจากปัญหาจากตรงนี้สิ เพราะตอนนี้ถ้าเดินออกมาจากปัญหามันจะทำให้เพื่อนน่ะเจอ ได้เจออีกสองถ้วย เพราะตอนนี้เพื่อนๆมีแปดถ้วย ถ้าได้เดินออกจากปัญหาไปเจออะไร เดินตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ เปลี่ยนแปลงใน เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือเปลี่ยนแปลงในสิ่งไปสู่สิ่งใหม่ๆ อาจจะทำให้เพื่อนๆน่ะได้พบเจออีกสองถ้วย ซึ่งมันจะมาเติมเต็มตรงนี้ แล้วก็ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครกำลังคิดว่า ถ้าใครกำลังคิดว่า ถ้าใครกำลังคิดว่าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ตัวเองทำ อืม กำลังคิดว่าทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ไม่อยากที่จะทำแล้ว ไพ่แนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำต่อไป เพราะในสิ่งที่เพื่อนๆทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆมีพรสวรรค์ที่จะทำ แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะ เป็นสิ่งที่สามารถที่จะสร้าง สร้าง สร้างผลกำไร สร้างเม็ดเงินให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำประสบความสำเร็จได้เลยในชีวิต มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆทำแล้วสามารถที่จะรอดูผลได้เลย รอดูผล ผลผลิต ผลประโยชน์ ผลิดอกออกใบได้อย่างแน่นอน วันนี้ไพ่คุรุออกมาบอกว่า ให้เดินหันหลังให้จากสิ่งที่ไม่ใช่ เดินหันหลังให้จากสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะไพ่ The World มารอเพื่อนๆอยู่แล้วค่ะ ไพ่ The World มารอเพื่อนๆอยู่แล้ว มันเป็นความสุข มันเป็นความอิสระที่เพื่อนๆจะได้รับ เป็นการจบสิ้นสมบูรณ์ สถานการณ์ต่างๆที่ ที่ยังมืดมืดดำอยู่ตอนนี้ สถานการณ์ที่เพื่อนๆยังไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ต่อไปมันจะได้เพื่อนๆจะได้พบกับความ ความ ความสงบ ความที่ไม่มีความกังวลใจเกิดขึ้นแล้ว อะไรที่เพื่อนๆคิดว่า น่าเบื่อ ไม่ชอบเลย ทำอะไรซ้ำๆ ลองหันกลับมาดูอีกทีว่า สิ่งซ้ำๆ มันคือสิ่งที่เพื่อนๆรักหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เพื่อนๆมีพรสวรรค์ที่จะทำหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆทำ ทำแล้วจะทำให้เพื่อนๆมีผลกำไร มีเงิน สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆ สร้างบ้านหลังเล็กๆตรงนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยก็ได้ รอดูผลผลิต รอดู รอดูผลจากการกระทำของเพื่อนๆนะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจที่จะทำอะไร ลองหันหลังออก ลองหันหลังให้กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วที่จะฝ่าฟันออกไป เพื่อนๆอย่าลืมว่าในชีวิตเพื่อนๆมี The World มารออยู่แล้วนะ ต่อไปเราจะมาขอดูไพ่ Oracle กันซิว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมาดูว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะให้เพื่อนๆมีพลัง แล้วก็ให้เคลื่อนที่ ให้เคลื่อนตัว ให้มีการเคลื่อนย้าย และอาจจะไปเจอแสงสว่าง มีกำลังในการที่จะเคลื่อนย้ายออกไปเจอแสงสว่าง และเป็นตัวของตัวเอง และเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ จะแล้วจะอยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการ อย่าลืมที่จะเคลื่อนตัว อย่าลืมที่จะโยกย้ายเพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า โยกย้ายตัวเอง เพื่อจะไปเจอ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วย ด้วย ด้วยพลัง ด้วยความตั้งใจ แล้วเพื่อนๆจะเข้าไปอยู่ในจุดที่เพื่อนๆต้องการ อย่าลืมนะคะ The World รอเพื่อนๆอยู่ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ